สวัสดีค่ะทุกๆคน นะคะ วันนี้เราพามาดู ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ดูบรรยากาศเอาเบลล่า
สวัสดีค่ะทุกคนหนูมีปินด้วยนะคะ
<laughs> มีปีก <laughs> จะบอกมีบิน นี่นะคะ สภาพ มีเขียวบ้าง เหลืองบ้าง แดงบ้าง น้ำตาลบ้างนะคะ ดูค่ะ
จิ้
สวยค่ะ
ว จิ้วจิ้วจิ้ว เฮ้ยแม่จ๋านี่อะไรนี่
สภาพ กินไม่ได้หรอกมา นี่ค่ะ ดูค่ะ
แต่ว่ามันเป็นกลุ่มน่ะ
บรรยากาศ
เป็นกลุ่ม
บรรยากาศตรงนี้นะคะ ร่มรื่น นางก็จะมีความสุขนิดนึง วันนี้มีแดดนะคะ ดูค่ะ วันนี้แดดออกอากาศดีนะคะ อากาศฝนตกแล้วก็ครึ้มมาหลายวันนะคะ ไม่มีแดด มามีแดดวันนี้ดูนะคะ ก็จะเป็น ในหมู่บ้านของเรานะคะ เราออกมาเดินจ็อกกิ้งมาเดินเล่นนะคะ นี่ค่ะดอกบานไม่รู้โรยฝรั่งนะคะ หรือก็จะเรียกว่าดอกต้นเคลใช่ไหมเบลล่า ต้นเคลนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะไปกันต่อเลยค่ะ เดินไปต่อ ดูนะคะ หลากสีสวยมากเลยค่ะ เราก็จะเดินเล่นไปเรื่อยๆ ถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะคะ บรรยากาศสวยมากเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ
หายไปไหนแล้วล่ะ
นี่ ค่ะ ซูมให้ดูนะคะ สภาพ สวยมากเลยค่ะ ถ่ายไว้เป็นที่ระลึก
หนู เอาปิ้นอันนั้นไม่ได้ล่ะ
นี่ค่ะ เราเดินมาถึงต้นไม้ใหญ่ต้นนี้แล้วนะคะ ดูค่ะ
อันนี้มันเป็นของ ปู่นะคะ อันนี้มันเป็นของปู่
ปู่เป็นคนปลูกไว้ค่ะ ของโอป้า ดูนะคะ นี่ ดูนะคะ ใกล้ๆ เขียวบ้าง เหลืองบ้าง แดงบ้างนะคะ บางต้นก็จะเหลือแต่กิ่งก้านแล้วนะคะ ดูค่ะ ไป นี่ค่ะ ตรงนี้บางต้นก็ใบร่วงไปหมดแล้วนะคะ เหลือแต่กิ่งก้านนะคะ ดูค่ะ นู้นตรงนู้นก็เหลืองๆนะคะ เบลล่าวิ่งไปแล้ว ใกล้ๆเหลืองๆ ดูค่ะ เขาเรียกต้นอะไรเบลล่าต้นนั้น อาฮอน โอเค ไป เราก็จะพาลงไปดูน้ำนะคะ ตรงน้ำกัน ที่เราเคยพามา เล่นน้ำนะคะ ก็จะติดทางถนน
นี่นะคะนี่มันเป็นอาหารนะคะ
นี่ค่ะผักบุ้งฝรั่งจำได้ไหมคะ ที่เราเคยพามาถ่าย นางก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ ดูค่ะ ใบเริ่มเหลืองแล้ว นะคะ น้ำไหลค่ะ ดูน้ำดูทานน้ำนะคะ ที่เราเคยพามา
อ้าว
ดูค่ะ นี่ ดูนะคะ ตอนนี้ก็จะรกๆหน่อยนะคะ ช่วงนี้ ดูค่ะ น้ำ หาทางลงก่อนค่ะ ดูค่ะ <laughs> ก็ไม่รกมากนะคะ แต่ว่าเป็นต้นตำแยฝรั่งนะคะ ตำแยฝรั่งถ้าโดนแล้วก็จะแสบๆคันๆนะคะ ดูค่ะ ดูน้ำ โอเคไป
หนูเกลียดมาตดเลยอ่ะ
นี่ค่ะเราลงมาแล้ว นะคะ นี่ บางช่วง ดูนะคะ ผักบุ้งฝรั่ง ต้นนั้นก็แก่แล้วนะคะ ดูน้ำ ทานน้ำเรานะคะ นี่ ไหนดูที่เบลล่า
น้ำมันขึ้นแล้วน่ะ
ก็ขึ้นมาสูงแล้วไง
เล่นทรายไม่ได้แล้วอ่ะ
นี่ไงตรงบ่อนที่เรามา ตรงนี้เล่นทรายไม่ได้ละ น้ำขึ้นละ น้ำเย็นไหมจับสิ นะคะ น้ำไหลมา เย็นมาก <laughs> หนาวค่ะ นะคะ โอ้ย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกันละ
นี่นะคะ
มีหอย เปลือกหอยน้อย ดูสิ มีเยอะไหม
เยอะสิตรงนี้ก็มีเยอะ
อ่าฮะ ไป ขึ้นไปกันดีกว่า
ไม่เอา
ไปค่ะ เราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า
เอา
นี่ค่ะ บรรยากาศแถวนี้นะคะ
หนูถูกกัดเลยนะคะ
เบลล่าโดนตำแยฝรั่งกัดเอาค่ะ มันตอดเอา โอเคไป ดูค่ะนี่ค่ะ เอ็นยืดตัวผู้นะคะ สวยมากเลยค่ะ ดูนะคะ นี่
มานี่นะคะนี่
ไปดูค่ะ
นี่
นี่ ดูนะคะ
ตัวนี้แล้วก็ตรงนี้
เอ็นยืดนะคะเนี่ยเอ็นยืดตัวผู้
แต่ว่ามันไม่ยืดเยอะนะคะเนี่ย
ไม่ยืดเยอะเท่ากับตัวเมีย ไป นี่ค่ะ เบลล่าบอกชื่อใหม่
แกนเทียมบลูมเช่น
ดอกไม้อันนี้นะคะ กินได้นะคะ เป็นสมุนไพร โอเคค่ะ ไปค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ใบเหลืองสวยมากเลย ดูนะคะ ดูใกล้ๆ
มีปลาน้อยด้วยนะคะที่ถึง
ดูค่ะ ใบเหลืองๆ ที่เห็นไกลๆนะคะ สวยๆ โอเค เบลล่าฝาก
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ
สวยมากเลยนะคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย